เราสามารถนะครับผมเข้ามาเช็คได้นี่นะครับทุกคนประวัติรายการในแอปทูเันี่นั่นเองนะ สวัสดีทุกคนนะครับสาหรับในคลิปนี้ผมจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับผมด้วยมือถือนั่นเองนะครับแอปตัวนี้นะครับมันเป็นแอปทาภารกิจเก็บสะสมคะแนนนะครับมันเป็นคะแนนเหรียญนะครับทุกคนจากการที่เรานะครับผมทําภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับผมดูวิดีโอโฆษณานะครับก็จะได้รับเหรียญนะครับและก็นะครับทุกคนสําหรับวิธีการดาวน์โหลดแอปนะครับเขาก็บอกแบบละเอียดเลยนะครับผมว่าให้เราทําอะไรนั่นเองนะครับเราจะได้นะครับผมรับเหรียญตามที่เขาบอกนะครับแล้วก็เอาเหรีย Uhm. นะครับผมที่เราเก็บสะสมมานะครับผมเอามาแลกเปลี่ยนได้ที่หน้านี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับทุกคนเขาก็บอกรายละเอียดอยู่นะครับผมว่าแต่ละเหรียญนะครับผมใช้ในการแลกเท่าไหร่ประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าเราเก็บครบนะครับผมจากการที่เราทำธุรกิจแล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเขาก็บอกว่ารอประมาณ3-5วันเราก็รอไปก่อนนั่นเองนะ เราสามารถนะครับผมเข้ามาเช็คได้นี่นะครับทุกคนประวัติรายการในแอปทูเมนี่นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากทำเดี๋ยวเราไปดูที่การดาวน์โหลดกันก่อนนะครับสำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำอธิบายจะเห็นลิงก์2ลิงก์นี้นะครับทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับใครที่โหลดลิงก์แรกไม่ได้ก็สามารถโหลดลิงก์ที่2ได้นะครับทุกคนก็มันจะพาเราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่ Google Play Store นะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมตรวจสอบมาแล้วนั่นเองนะครับแอปมีชื่อว่า Google c a s h ยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถนะครับผมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะครับสาหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการนะครับผมทาภารกิจนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับกดกลับมานะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับทุกคนหน้าฉันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับก็สามารถนะครับผมลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราลงชื่อเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเเเเเปป็็นนนนนบบบบััััััญชีของงงรรรรรรราาาลล้วะะะคคคยยไดผม ผมมาอีก500เหรียญคะแนนด้วยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้าทูมิวเหรียญได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามากดที่ป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นการนะครับผมใส่รหัสเชิญเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่1,500เหรียญเลยนะครับนี่นะครับทุกคนก็ใส่โค้ดไปตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ FDD2C แลวก็ดับเบิลยูนั่นเองนะครับผมใส่ไปตามนี้นะครับ FDD2C ดับเบิลยูนะครับเราจะได้มาอยู่ที่1,500เหรียญเลยนะครับเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินได้ทันทีเลยนั่นเองครับกดตรงนี้นะครับผมปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาทันทีที่ใส่เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเพื่อเลือกภาษาของเราได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเก็บสะสมหารเรียนนะครับผมเพื่อแลกเป็นเงินเข้าทูมนิวเล่นะครับเรียนนะครับสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับ ต้องกดรับเหรียญนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็รับได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับผมก็คือกดไปเลยแบบนี้นะครับเหรียญมันก็จะรวมนะครับผมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับสามารถดูได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นภารกิจให้เราทําต่างๆนะครับทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีนะครับผมพวกเช็คอินรายวันนะครับทุกคนเห็นไหมครับเพียงแค่กดเช็คอินทุกวันนะครับได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภารกิจประจําวันนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกคนถ้าเราทํานะครับผมจนครบนะครับเราจะได้อยู่ที่18าต่อวัันนนเเลยะรมจป็ภกิจ ครับผมทําการดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับผมจะเป็นการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมเข้ามาจับรางวัลได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับทุกคนรางวัลใหญ่นะครับสําหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเราต้องคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับแล้วถ้านะครับผมตรงนี้นะครับผมครบจํานวนนะครับผมที่เขากําหนดไว้นะครับผมที่เขาบอกนะครับเราก็สามารถนะครับผมแลกถอนออกมาได้นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นี่นะครับ สำหรับตรงนี้อาจจะเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผมที่ทํานั่นเองนะครับส่วนนะครับทุกคนอันที่สองนะครับผมด้านที่2ถัดมานะครับนี่นะครับทุกคนสําหรับพวกนี้นะครับจะเป็นนะครับผมภารกิจให้เราทําเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าเชิญนะครับหรือว่าป้อนรหัสเชิญผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสําหรับป้อนรหัสเชิญนะครับสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนสําหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม FDD2CW นะครับเราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่1 5 0 0เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่เราก็จะได้รับเหรียญมาเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับท <medi> ุกคนแล้วก็นะครับผมจะมีการทาภารกิจดาวนโหลดแอปต่างๆหรือว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับสามารถทําได้นะครับเหรียญที่เราได้ก็ตามนี้เลยนะครับผมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวสําหรับวิธีีกกาารรรทิจจตงน้ะบดู๋ผม บบอกนะครัแล้วถัดไปนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทาภารกิจเก็บสะสมเหรียญคะแนนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็กดรับแบบนี้นะครับเหรียญนะครับผมมันก็จะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมการเช็คอินประจําวันนะครับถ้าเราเข้ามาเล่นแอป,ปนะครับผมเข้ามาเช็คอินแต่ละวันนะครับเราก็จะได้เหรียญตามนี้เลยนะครับผมก็มสามารถนะครับผมเข้ามาทาภารกิจได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเราสามารถนะครับผมรับได้อยู่ที่10บาทนะครับถ้าเราทําภารกิจจนครบนะครับเป็นภารกิจดาวนโหลดแอปทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดสําหรับวิธีการทราภารกิจดาวโหลดแอปดูให้จบนะครับแล้วก็จะมีการจับรางวัลนะครับสามารถนะครับผมมาหมุนรางวัลตรงนี้ได้นะครับจะได้รับเหรียญด้วยนะครับ แล้วสําหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานะครับสามารถนะครับผมเข้ามาเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับสิทธิ์คลิกเพื่อนเล่นนะครับแล้วถ้าตรงตามนะครับผมจํานวนครบตรงนี้นะครับผมตามที่เขากำหนดเราสามารถถอดออกมาได้นั่นเองนะครับผมสําหรับวิธีการทํานะครับผมต้องไปเชิญเพื่อนมาเล่นแอปของเขาประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆตรงนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าป้อนรหัสเชิญนะครับผมตรงนี้ใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ FDD2CW เราจะได้มาอยู e 150, ่ท do. ี่1,500คะแนนเหรียญเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจดาวน์โหลดนะครับผมแอปต่างๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดนะครับผมดูให้จบนะครับมี่ของขวัญผู้ใช้ใหม่นะครับผมสําหรับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแอปตัวนี้นี่นะครับภายใน7วันนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสามารถมากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสังเกตนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นนะครับผมตัวช ผมให้เราเก็บสะสมเหรียญได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไปถอนเงินนั่นเองนะครับภายใน7วันเท่านั้นนะครับผมเขามีให้แค่7วันนะครับทุกคนส่วนหน้าที่2นะครับผมมันก็จะเป็นวิดีโอนะครับนี่นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับว่าเราจะดูอะไรนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมเราจะดูเป็น ROV นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วถ้าสังเกตเห็นนะครับผมเหรียญตรงนี้นะครับมันจะเป็นเต็มวงกลมนะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญนะครับผมแล้วก็เหรียญคะแนนเราก็จะบอกเขาก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าเราดูเท่าไหร่เราจะได้กี่เหรียญคะแนนประมาณนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับส่วนหน้าที่สานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ แล้วสาหรับวิธีการทําภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับแต่ผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนี่เอนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเป็นแอปที่เราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอย่างเช่นนะครับผมแนะนําเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับผมก็ทํำยังไงนะครับลงทะเบียนในบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้แอปของเขาแบบไม่กี่นาทีนะครับสามารถกดรับนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็เรามันจะพาเราเข้ามานะครับผมในเพจตัวเราเราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนะครัับผมมมเเกกในนออปปขงาาาระณ3ท นาทีประมาณนี donc, <laser> ้นะครับจับเวลาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลองนะครับผมเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผมแอปของเขานะครับผมกดตั้งค่านะครับแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือ f a c e b o o k เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กลับมาที่แอปหาเงินของเรานะครับ หลังจากที่เรากอบเข้ามาในแอปอาหารเรื่องของเราแล้วนะครับทุกคนถ้าภารกิจมันหายไปนะครับผมแสดงว่าเราทําสําเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับผมมาถอนเงินได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำสิบบาทนะครับสูงสุดก็คือ200บาทนั่นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับผมสําหรับวิธีการหาเงินนะครับผมก็แนะนําให้ทุกคนนะครับผมดูให้จบจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับใครสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ